สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2565 นะครับผมก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับผมในเรื่องของประกันสังคมนิดนึงครับวันนี้ครับผมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะมาอัปเดตกันแล้วก็หลายท่านก็สอบถามมาด้วยนะว่านะครับประกันสังคมนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ในมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 เนี่ยนะครับผมนะจ่ายเงินสมทบนะครับให้กับประกันสังคมเนี่ยเท่าไหร่นะครับในเดือนสิงหาคมนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับทราบข้อมูลนะครับตามที่แบ่งปันข้อมูลนะให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วว่านะครับเกี่ยวกับการโอนเงินซึ่งแน่นอนครับว่ามีการโอนเงินต่อเนื่องนะครับในส่วนของคนที่จ่ายเงินสมทบเกินในมาตรา 40 นะครับผมนะก็ถ้าเป็นรอบแรกนะก็จะเป็นวันที่ 8 จนถึงวันที่ 11 คือวันนี้นะฮะซึ่งก็ลองตรวจสอบดูนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่อยู่มาตรา 40 นะครับซึ่งตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับที่จะได้รับเงินในรอบแรกนะครับก็คือต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 1 สิงหาคม 65 นะครับเพราะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะท่านก็สามารถที่จะดำเนินการผูกพร้อมเพย์ได้ส่วนถ้าใครนะครับไม่ทันรอบแรกก็จะไปรับในรอบ 2 แต่ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์นะก่อนวันที่ 8 กันยายน 2565 นะครับซึ่งก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับโดยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตกันนะครับแล้วก็แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับส่วนท่านไหนไม่มีหรือไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับผมที่ไม่สะดวกแล้วกันเนาะอาจจะต้องดำเนินการนะครับผมนะดาวน์โหลดแบบฟอร์มสปส 1-04/7 นะครับที่เว็บไซต์ของประกันสังคมหรือท่านจะเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็ขอเอกสารแล้วก็กรอกได้และแนบนะครับสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะครับประเภทออมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารธกสนะครับหรือว่าธนาคารออมสิน4ธนาคารนี้นะครับธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับแนบไปนะกรณีที่เราเนี่ยนะครับผมส่งไปรษณีย์ก็แนบตรงนี้ไปเลยนะครับส่วนถ้าไปกรอกที่สำนักงานของประกันสังคมนะแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เตรียมสำเนานะครับสมุดบัญชีเงินฝากนะครับผมนะไปตรงนี้ด้วยก็ไปแนบใส่พร้อมกันนะนี่กรณีที่ไม่สามารถนะครับในการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนได้นะครับเอาละนี่ก็เป็นในเรื่องของข้อมูลมาอัปเดตกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเงินสมทบประกันสังคมนะครับในเดือนสิงหาคมนะก็ต้องบอกว่านะครับผมในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมเริ่มจากผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนนะครับในส่วนของมาตรา 33 ครับก็คือว่าเป็นผู้ประกันตนเนาะที่ทำงานหรือพูดง่ายๆมีนายจ้าง จะมีการส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 เป็นจำนวน 5% ต่อเดือนหรือจ่ายในอัตรานะครับ 850 บาทต่อเดือนเช่นเราเงินเดือนเนี่ย 9,000 บาทนะครับวงเล็บเงินเดือนนะคูณกับนะครับ 5% วงเล็บเงินหักเข้าประกันสังคมนะครับก็เท่ากับ450 บาทนะครับต่อการหักเข้าประกันสังคมนะอันนี้ก็คือกรณีที่นะครับเงินเดือน 9,000 บาท แต่ถ้ากรณีเงินเดือน 15,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงเล็บเงินเดือนนะอันนี้นะครับก็คูณ 5% ก็จะตกนะครับในเรื่องของเงินหักเข้าประกันสังคมนะครับที่ถูกหักไป750 บาทนะครับอันนี้ก็ต้องหักเข้าประกันสังคมนะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของกลุ่มแรกคือผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับผมที่ต้องหักนะครับ 5% นะเอาละต่อมาครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกันตนที่นะครับลาออกจากงานมาแล้วก็ประสงค์ที่จะส่งนะครับประกันสังคมนะครับด้วยตนเองนะก็คือนะครับไปสมัครนะครับนะมาตรา 39 ต่อนะครับอันนี้ก็จะมีการรักษาสิทธิ์นะครับในเรื่องของการดูแลต่อเนื่องนะในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยนะครับก็จะส่งเงินสมทบนะครับประกันสังคมมาตรา 39 เป็นจำนวน 9% ต่อเดือนหรือจ่ายในอัตรา 432 บาทต่อเดือนเช่นนะครับผมนะก็คือเงินเดือน 4,800 บาทนะครับอันนี้เขาเป็นฐานเงินที่ใช้คำนวณก็จะคูณ 9% นะครับในส่วนของนะครับเงินที่หักเข้าประกันสังคมเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 432 บาทนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการหักในเดือนสิงหาคมนะครับผมนะของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับต่อมาสุดท้ายในส่วนของผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 ซึ่งก็แบ่งเป็น 3 ทางเลือกนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยนะครับเลือกทางเลือกไหนในการส่งนะครับตามที่แบ่งปันไปในต้นคลิปใช่ไหมครับว่าท่านเนี่ยได้รับเงินคืนในกรณีที่ท่านเนี่ยส่งเงินสมทบเกินไว้นะครับผมนะก็ 6 เดือนเนี่ย2รอบวันนั้น 12 รอบนะครับผมนะก็ตามที่แจกแจงไปนะครับทีนี้นะครับในส่วนของเดือนสิงหาคมนะครับทางเลือกที่ 1 ซึ่งก็ต้องบอกว่าจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตจ่ายในอัตรา 70 บาทต่อเดือนนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานเขานะครับ ทางเลือกที่2นะครับผมก็จะจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนซึ่งมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตหรือว่ากรณีชราภาพนะครับเพราะนั้นทางเลือก2ที่แตกต่างจากทางเลือกที่1ก็คือเรื่องของการเพิ่มอะไรครับกรณีชราภาพขึ้นมานะครับก็จะมีการจ่าย100 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ทางเลือกที่3นะครับของมาตรา 40 เนี่ยจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน ในกรณีการประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยนะทุพพลภาพเสียชีวิตนะครับชราภาพแล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนะจากเดิมเนี่ยจ่ายในอัตรา300บาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่3ที่ต่างจากทางเลือกที่2ก็คือว่าเพิ่มกรณีสงเคราะห์บุตรมา ทางเลือกที่3ที่ต่างจากทางเลือกที่1ก็เพิ่มในกรณีชราภาพและกรณีสงเคราะห์บุตรเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปรียบเทียบแล้วก็อัปเดตให้กับทุกท่านนะทั้ง3มาตราเลยนะครับในส่วนของมาตรา33มาตรา39และมาตรา40นะครับรับทราบนะว่าเราจะต้องจ่ายเงินสมทบนะครับให้กับประกันสังคมนะครับผมนะประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ก็อัปเดตกันภาพประมาณนี้นะครับยังไงใครที่นะครับได้รับในส่วนของนะครับเงินคืนนะครับผู้ประกันตนมาตรา40แล้วสามารถที่จะพิมพ์มาแบ่งปันและอัปเดตกันได้นะยังไงรอบ2ก็ตามที่แจ้งเลยนะครับผมนะวันที่14ถึง16กันยายนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือท่านเนี่ยต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้พร้อมนะครับก่อนภายในวันที่18กันยายน2565นั่นเองนะครับอัปเดตภาพประมาณนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ